สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 12 ตุลาคม เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นของวันนี้ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ เอซีมิลาน 0 chelsea 2 ชำแหละทุกประเด็นหลังสิงห์บลูซิลชัยแชมเปี้ยนลีก โดยกันนี้รายการยูฟ่านัดเมื่อคืนนี้นะฮะของคู่ระหว่างเอซีมิลานเจอกับทาง chelsea ผล chelsea ชนะไปถึง 2-0 ที่สนามซานซีโร่ในครั้งนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่1กันก่อนกันละกันใบแดง ลูกจุดโทษ และโมเมนตัมก่อนกลางครึ่งแรกนะ โดยระหว่างที่เกมผ่านไปมาราว 20 นาที ทั้งเอซีมิลานและก็ chelsea นั้นไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สามารถครองเกมได้อย่างชัดเจนนัก กระทั่งเมื่อทางริสเจมได้บอลที่กลับขวา ก่อนจะแทงให้กับทางเมสันเมาส์หลุดเข้าไปดวลกับทางซีเปรียน ทาทาบรูซานุ ที่โดยที่ถูกทางฟิกาโยชมรีเหนี่ยวล้มลงในกรอบเขตโทษ กลายเป็นว่าผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกจุดโทษ และก็แจกใบแดงโดยตรงให้กับทางชมรีทันทีที่ก่อนที่ทางจอร์จินโญ่จะรับหน้าที่สังหารอย่างเด็ดขาดในครั้งนี้ แม้งานนี้จะตกเป็นข้อถกเถียงในเบื้องต้นว่าอาจจะเป็นใบแดงที่ดูเบาหวิวไปสักหน่อยนึงนะ แต่เมื่อเปิดตำรากฎอย่างละเอียดแล้ว เงื่อนไขการดึงผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามโดยมีเจตนาขัดขวางทำประตูได้รับการลงโทษด้วยการไล่ออกจากสนามอย่างชัดเจน ต่อมาข้อที่ 2 2-0 ของโอบาเมยอง และการคุมอารมณ์ของแข้งมิลาน โดยทีมของสเตฟานโน ปิโอรีดูจะไม่สามารถตั้งเกมได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นซึ่งเกมรับของพวกเขาละหลวมยิ่งกว่าเดิมอีกต่างหาก และก็บอกได้เลยว่าเห็นได้ชัดเจนก่อนที่จะมาเสีย 2 ประตู จากการเปิดพื้นที่ว่างเพียงเล็กน้อยให้กับทางเมสันเมาส์สเก็ตบอลเร็วต่อให้กับทางปีแอร์เอเมริกโอบาเมยอง หลุดไปรอบเป้าหนีห่างราวเพียงแค่ 34 นาทีซึ่งรูปเกมที่ไม่เข้าทางมิลานทำให้พวกเขายิ่งหัวเสีย บวกกับเชิ้ตดำที่ดูจะแจกใบเหลืองง่ายไปสักหน่อยทำให้พวกเขาถูกจุดนะฮะจดชื่อรวมทั้งหมดแล้วเป็น 3 ราย ตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรก และก็รวมเป็น 6 รายเมื่อจบเกมดังกล่าว ต่อมาข้อที่ 3 อาถรรพ์แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษ โดยการนี้ริชเจมส์ใช้เวลาในสนามประมาณ 62 นาที ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกเมื่อได้รับอาการบาดเจ็บ จนไม่สามารถเล่นต่อไหวเจ้าตัวนั้นนับเป็นแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษคนที่ 3 ไปแล้ว ที่เดี้ยงก่อนจะศึกฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 ต่อจากทางไคส์วอลเกอร์ และก็เทนอเลสเตอร์อาร์โนฐานี้พอตเตอร์เปิดเผยหลังจบเกมที่ซานซิโร่ว่าจะมีการเช็คอาการบาดเจ็บของเจมส์อย่างละเอียดอีกครั้งภายใน 24 ถึง 48 ชั่วโมงข้างหน้านี้ และสุดท้ายข้อที่ 4 นะฮะงานนี้โมเมนตัมของพอตเตอร์และก็สถานการณ์จ่าฝูงในถ้วยบิ๊กเอียในครั้งนี้ โดยนอกจากผลเสมอ 1-1 ในการประเดิมคุมทีม chelsea กับทางเรดบูลซัลซ์บวร์กแล้วถึงเวลานี้พอตเตอร์ก็คุมทัพสิงคราม chelsea เก็บชัยชนะไป 4 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้ว ก็คือคริสตัลพาเลซ เอซีมิลาน วูล์ฟแฮมป์ตัน และก็มิลาน โดยสิงห์บลูทะยานขึ้นไปรั้งจ่าฝูงกลุ่มดีที่ 6 แต้มตามหลัง 4 เกมตามด้วยซัลซ์บวร์ก 6 แต้ม มิลาน 4 แต้ม ดินาโมซากรับ 4 แต้มในครั้งนี้ โอบามิยอง จอร์จินโญ่ ควงซัด เชลซีฮอตบุกอัดมิลาน 10 คนผงาดยึดจ่าฝูงกลุ่ม E โดยสิงห์บลูเครื่องติดไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง รวมพลังกันบุกอัดปีศาจแดงดำที่เหลือเพียงแค่ 10 คนตั้งแต่ต้นครึ่งแรกไป 2-0 ซิลชัยไป 4 เกมติดรวมทุกรายการเก็บเพิ่มไปทั้งหมด 7 แต้ม แถมผลคู่ซัสบวกเป็นใจผงัดแซงยึดจ่าฝูงกลุ่ม E ศึกแชมเปี้ยนลีก โดยสนามซานซิโร่นัดเมื่อคืนนี้เอซีมิลานเอาชนะจูเวนตุสมาได้ในเกมลีกนัดล่าสุดไป 2-0 หลังเพิ่งแพ้กับทางเชลซีมาในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไป 0-3 โดยตอนนี้พวกเขานั้นรั้งอยู่อันดับที่ 3 ของกลุ่มอยู่นะ ซึ่งด้านเชลซีเองก็เอาชนะมาได้ 3 เกมติดรวมทุกรายการ โดยเกมล่าสุดก็เปิดบ้านนะฮะอัดวูฟแฮมตันไป 3-0 ในเกมลีก ส่วนบอลยุโรปก็ไล่ต้อนเอซีมิลานไปด้วยสกอร์ 3-0 รั้งรองจ่าฝูงของกลุ่มอยู่ โดยเปิดฉากครึ่งแรก 10 นาทีรูปเกมอึดอัดสูสีระวังตัวด้วยกันทั้งคู่นะฮะ โดยเป็นปีศาจแดงดำครองบอลได้มากกว่านิดหน่อย แต่ก็ยังไม่มีจังหวะลุ้นจบสกอร์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายในครั้งนี้ แต่แล้วนาที 18 นั้นสิงห์บลูทะยานออกนำไปก่อน 1-0 จากทางฟิคาโยโชโมรีเสียเหลี่ยมไปเหนี่ยวเมสันเมาส์ปรุ่นในเขตโทษ ผู้ตัดสินชี้จุดโทษทันที แถมใจโหดให้ใบแดงพร้อมอีกต่างหาก ซึ่งงานนี้จอร์จินโญ่สังหารลูกนี้ไม่พลาดครับ โดยนาที 27 นะครับผมเอซีมิลานก็พลาดตามตีเสมอแบบน่าเหลือเชื่อ เก็บบอลได้ในเขตโทษฝั่งขวา และก็ตักบอลโค้งมาที่หน้ากรอบ6หลา เข้าหัวโอลิเวียชูรูขวิดแบบไร้ตัวประกบผิดเหลี่ยมออกหลังไปนั่นอย่างน่าเหลือเชื่อ 30 นาทีต่อมานั้นงานนี้เจ้าถิ่นพยายามกดดันผู้ตัดสินอย่างหนักจากจังหวะที่บราฮิมสเตอร์ลิงเข้าบอลช้าไปเปิดปุ่มอันตรายใส่บราเด้โคโรนิชแต่กลับโดนแค่ใบเหลืองเท่านั้นสิ่งที่ต่อมาเชลซีขยับหนีเป็น 2-0 แต่จังหวะประสานงานสุดสวยเมสันเมาส์ขยับมาเชื่อมหน้าเขตโทษแทงเร็วออกขวากระทางปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองสอบมันซัดหน้ากรอบ6หลายัดเสาแรกตุงตาข่ายโดยท้ายครึ่งแรกทีมเยือนบิดบวกสกอร์เพิ่มเติมจากบอลทางด้านขวาเมสันเมาส์ที่โชว์ลีลาพลิกหนีหลุดขึ้นมาได้ด้วยการกดด้วยซ้ายหน้ากรอบ18หลาพุ่งหาคนเสาแรกติดเซฟซีเปรียนตาตารูซานูนิดเดียวเองครับและกบฏครึ่งแรกเอซีมิลานตามเชลซีไปอยู่ 0-2 เปิดฉากกันที่ครึ่งหลังทักทายก่อนเมื่อทางแซจินโยเดสพาแหวกมาหน้ากรอบ18หลาแทงเข้าเขตโทษฝั่งขวาให้กับทางซันโดโตนาลีโฉบมาตวัดเข้ากรอบ6หลาลึกไปติดเซฟเกป้าสปารากาขวางแบบเอาไว้ได้ทัน ในที่ต่อมาทางสิงห์บลูก็ตอบโต้ทันควันเมื่อทางเชโวชาโรบาเติมสูงขึ้นมาหน้าเขตโทษฝั่งขวาแทงมายังหน้ากรอบ6หลาให้คอนเนอร์การ์เกอร์สอดมาแตะหนีนะฮะซีเปรียนตากาทูรุซู หักข้อยัดเสาแรกหลุดเข้าข้างตะข่ายไปอย่างน่าเหลือเชื่อ แต่ที่ 55 นั้นคราวนี้เป็นมาติโอโควาซิสเก็บบอลหน้าเขตโทษหวดสวนเข้าไปทางปีแอร์เอเมริกโอบามิยองเคลียร์เปลี่ยนเส้นทางไปตรงตัวของซีเปรียนตาตาบรูซานูผวาตบทิ้งออกมาได้ทัน 60 นาทีต่อมาทางเอซีมิลานเองก็พลาดตามตีไข่แตกเมื่อทางราฟาเอล เบรอัลพาบอลหนีบริชเจมส์ขึ้นบอลทางด้านซ้ายปาดโค้งเข้าเขตโทษข้ามมาที่เสาไกลถึงแซจินโยเดรชสอดมาซัดแบบไร้ตัวประกบข้ามคานแบบน่าเหลือเชื่อ15 นาทีต่อมา chelsea ผ่อนเกมเน้นทำตามจังหวะนะฮะเมื่อทางปีแอร์เอเมริกโอบามิยองสลักตัวประกบได้ช่องซัดก็เปิดนะฮะปิดไม่ลงสลับแนวรับเอซีมิลานหลุดหลังออกไปช่วงทดเวลาบาดเจ็บโอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกของปีศาจแดงดำได้จากบอลทางด้านซ้ายของตัวสำรองอย่างทางดีวักโอริกี้และเข้าเขตโทษโยกเข้าขวานะฮะซัดยัดมุมแคบตรงตัวเกป้าสปาราการในครั้งนี้ หลังจากนั้นไม่มีสกอร์เพิ่มเติมจบเกมเอซีมิลาน 0 chelsea 2 ส่วนรายชื่อที่ลงสนามในครั้งนี้ก็จะมีทางฝั่งเอซีมิลานก็มาในระบบ 4-3-3 ก็ได้แก่ซีเปรียนตาตาบรูซานูปีแอร์กากาบรูลูมาเจโอการัมเบียนฟิคาโยโชมารีเชโออังเดนเดสอิสมาเอลเบนาเซอร์ชันโด โตนารีบราเดคูรินิสบราฮิมดิอาสโอลิเวียชิรูและก็ราฟาเอลเรอัลส่วนทางฝั่ง chelsea มาในระบบ 3-4-2-1 ก็ได้แก่เกป้าอัสวรากาเชฟโวชาโรบาชิโกซิวาคาริดูคูริบาลีริชเจมจอร์จินโยมาร์เจโอโควาซิสเบนซิเวลบราฮิมสเตอร์ลิงเมสันเมาส์ปีแอร์เอเมริกโอบามิยอง พอตเตอร์รับสิงห์มีโชคนะฮะหลังมิลานเหลือเป็นแค่10คนเท่านั้นโดยเกเรแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีม chelsea พอใจฟอร์มการเล่นของลูกทีมนัดบุกไปชนะเอซีมิลานไปถึง 2-0 แต่ยอมรับว่ามีโชคเล็กน้อยที่คู่แข่งเหลือเพียงแค่10คนเท่านั้นโดย chelsea ในยุคของพอตเตอร์ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในการบุกชนะเอซีมิลานไป 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้แซงหน้าจ่าฝูงของกลุ่ม E ด้วยการมีทั้งหมด7แต้มในครั้งนี้โดยจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในช่วงนาทีที่ 18 นะฮะที่ทางมิลานเองต้องเหลือผู้เล่นไปแค่ 10 คนหลังจากฟิคาโยโชมารีไปดึงฟาวล์เมสันเมาส์ในเขตโทษทำให้ถูกใบแดงไล่ออกทันทีพร้อมเสียจุดโทษที่จอร์จินโญ่ยิงเข้าไปแบบไม่พลาดเป็นประตูแรกในครั้งนี้ซึ่งพอตเตอร์ได้กล่าวหลังเกมนะว่าการมาเล่นที่นี่และก็เอาชนะได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายต้องให้เครดิตกับนักเตะพวกเขาทำได้ดีจริงๆเรามีโชคเล็กน้อยกับการที่คู่แข่งเหลือเพียงแค่10คนโดยรวมแล้วเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีและก็ดีที่เก็บคลีนชีทได้การกลับออกไปด้วย3คะแนนเป็นสิ่งที่สุดยอดในเวลานี้ สิงห์ต้องรอเช็คอาการเดี้ยงเจมส์กันอีกครั้ง chelsea ต้องรอลุ้นอาการบาดเจ็บของบริสเจมส์แบ็คขวาตัวเก่งที่เดี้ยงจากเกมแชมเปี้ยนลีกนัดบุกไปชนะเอซีมิลานไป 0-0 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยเจมส์ได้รับอาการบาดเจ็บในครึ่งหลังหลังที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่ 62 โดยมีทางเซซ่าอาร์เซริโกต้าลงไปเล่นแทนก่อนที่จะเป็น chelsea เอาชนะมิลานไป 2-0 นำจ่าฝูงของกลุ่มได้สำเร็จ โดยหลังจบเกมพอตเตอร์เองกุนซือของทีมก็ได้กล่าวนะว่าเราหวังว่าเขาจะโอเคนะ เราจำเป็นจะต้องรอ 24 ถึง 48 ชั่วโมง เราจะได้รู้มากยิ่งขึ้นหลังจากนั้น โดยก่อนหน้านี้ chelsea ก็มีปัญหาผู้เล่นกับเกมบาดเจ็บหนักอยู่แล้ว คือเวสลีย์ โฟฟาน่ากองหลังชาวฝรั่งเศส ซึ่งสำหรับโปรแกรมนัดถัดไป chelsea จะไปเยือนแอสตันวิลล่าในเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 16 ตุลาคมที่ถึงนี้ และข่าว chelsea ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ